ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Xshot ทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็กลับไปอยู่กับ ผม อยู่คนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะมาทำอะไร วันนี้ผมคิดช่วงใหม่มาแล้วนะฮะเป็นช่วงหนึ่งของรายการเรา นะครับผมก็คือ การที่ นั่งเล่น Xshot ไปด้วยนะแล้วก็ผมเนี่ย จะไม่พากย์ Xshot นะฮะผมจะนั่งเล่น Xshot ไปแล้วก็ จะเล่าเรื่องผีไปด้วยดูสิว่าสมาธิ ของผมเนี่ยจะอยู่กับเรื่องผีหรือว่าอยู่กับเกม หรือว่าจะแยกประสาทได้เล่าลื่นเล่นลื่นนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ก็ ขอปิดเสียงเกมนะฮะ ปิดเสียงคนพูดนะฮะเราจะไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วผมจะหาเรื่องผีที่เจอกับตัว เขาเล่ามาเปิดจากเน็ตฟังปู่ฟังย่าฟังพี่ฟังอาฟังโคตรตระกูลมานะคือรู้เรื่องอะไรก็เล่าให้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงเรื่องโกหกเรื่องตอแหลเรื่องเกินจริงนะฮะเอามาเล่าให้หมด มาคอยดูนะฮะว่าวันนี้ เรื่องที่จะเล่าเนี่ยจะมีกี่เรื่องฮะก็เล่นไปนะฮะ วันนี้ที่อย่างที่บอกนะฮะว่าจะมา เล่นอย่างที่คลิปที่แล้วที่บอกนะว่าจะมาลองปืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ไปให้ดูก่อนว่ามันยิงยังไงแล้วก็ มันยิงเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวพอเริ่มจริงเราก็จะเล่าไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบเรื่องผีนะฮะ ดูคลิปนี้ได้นะฮะเป็นประสบการณ์ใหม่ของคลิป YouTube นะฮะเล่นเกมไปด้วยนะฮะเล่าเรื่องผีไปด้วยนี่เก่งกูเก่งไหมเนี่ย ถามว่าตอนนี้ผมอัด คลิปตอนกี่โมงนะฮะ อัดคลิปตอนเที่ยงคืนนะครับ ถ้าถึงจะไม่ดึกสำหรับคนอื่นนะฮะ แต่ว่ามันเป็นยามวิกาลนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเอามาดูปืนก่อน นะครับรูปร่างปืนสวยชักปืนไวนะฮะ ดูนะฮะ ไม่ไวเท่าไหร่ ก็ไวดีอ่ะเอ้ยอะไรแล้ว นะครับยิงออกมาแสงตรงปลายปืนสวยนะฮะมาดูกันว่าลูดเป็นไงระยะกลาง ลูดนิ่งมากนิ่งมากปืนนี้ดีมากเดินยิงฮะ เดินยิงโอเคโอเคโอเค มาดูกันปืนนี้ปืนลูดหรือว่าปืนที่ต้องใช้สเต็ป ทางไกลไม่ดีทางไกลไม่ดี ปืนลูดก็ได้นะฮะ ใช้สเต็ปไม่ดีแน่นอนนะโอเคเดี๋ยวเรา อย่าไปสนใจเลยเขาคงไม่สนใจอะไรหรอกนะฮะวันนี้เราจะมา เล่าเรื่องผีกันนะฮะ เดี๋ยวหาห้องก่อนนะฮะ ก็จะเริ่มเล่าเลยดีไหมแล้วก็หาห้องไปด้วย มันก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเล่าเลยแล้วกันนะฮะตั้งแต่กดเริ่มนะครับ กดเริ่มที่ด่านฝั่งนี้ดีกว่า เรา หน้าตามันดีกว่านะฮะโอเคครับหนึ่งสองสาม ก็เรื่องที่ผมจะเล่านี้ก็ มัน ไม่รู้จะใช่เรื่องจริงหรือเปล่านะ ก็ ฟังเขามาอีกทีนะครับ ก็ มี คนอยู่คนหนึ่งนะฮะที่ เขาไม่อายุไม่เยอะเท่าไหร่ อายุประมาณ20กว่าๆนะฮะเขาก็อยู่บ้านเนี่ย อยู่บ้านคนเดียวนะ แล้วก็มีวันหนึ่งเพื่อนเขา นะครับ ได้มา เคาะประตูหน้าบ้าน เสียงเคาะประตูตึกตึกตึก เขาก็สงสัยว่าใครมาแต่เช้าเลย เขาตื่นเช้านะครับวันนั้น ก็ เปิดประตู ป๊าบ ปรากฏว่าเป็นเพื่อนเขาครับ เพื่อนเขาก็มาเขาบอก สมมติว่าเขาชื่อนายบีเอ้ยนายเอเพื่อนเขาชื่อนายบีเขาบอกเอ้ย บีมาไหมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า มาแต่เช้าเลย เพื่อนเขาไม่พูดไม่จาครับทำหน้าซีดๆหน้าเขาซีดก็บอกเอ้ยเป็นอะไร เออมานั่งข้างในบ้านก่อนนะครับ มานั่งข้างในบ้านก่อน ก็ พอมานั่งในบ้าน นายบีเนี่ย เขาก็ เปิดคอมเล่นเองเพราะว่าเป็นปกติของ นายบีนะฮะที่ เขาบอกมาว่านายเอเป็นคนพูดว่าเวลานายบีมาเที่ยวบ้านเนี่ยก็จะ เปิดคอมนะฮะ เปิดคอมอย่างเดียวเลย มาถึงก็เล่นแต่คอมเพราะว่านายบีนี่บ้านไม่มีคอมนะฮะไม่ได้เล่าตลกอันนี้เรื่องจริงนะฮะที่เขาเล่ากันมาบอกว่า นายบีในบ้านจน บ้านไม่ค่อยมีคอม แต่ว่าบ้านนายเอในบ้านรวยนะฮะ ก็มาเล่นบ้านใน เอทุกวันเลย ก็โอ้โหไม่มีสมาธิจริงด้วย มาเล่นทุกวัน แต่ว่าวันนี้มาแปลกครับหน้าซีดหน้าซีดมาเชียว นายบีเป็นคนเปิดคอมเองนะครับเสียบปลั๊กเสียบอะไรเองหมดเลยนะฮะ เขาก็บอกว่า เออ เปิดไปเลย เดี๋ยวกูมา ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับนายเอก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาในห้อง เขาก็เดินไปรับโทรศัพท์ เป็นโทรศัพท์บ้านนะฮะ โทรศัพท์บ้านวางอยู่ในห้อง เขารับตื้อ โทรมาตื้อตื้อรับ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีค่ะ นี่ ใช่น้องเอปะคะ บอกใช่ค่ะ เอ้ยใช่ครับ ใช่ครับ เนี่ยครับ อ๋อ นี่แม่ของน้องบีนะ อ๋อครับผมป้ามีอะไรครับผม บอกว่า เนี่ย มาด้วยเสียงแบบว่าเสียงแบบเศร้าเลยนะฮะแม่ของนายบีเนี่ย แต่ว่าผมคงไม่ดัดเสียงอย่างนั้น แม่ของนายบีก็เศร้าเลยนะฮะ เนี่ย ลูก ในน้องบีเนี่ย มาเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล เมื่อตอนเช้ามืดก็คือประมาณ เขาบอกว่าประมาณตีสี่ตีห้านะฮะ ซึ่ง 7 โมงเช้านายบีมาหานายเอที่บ้านครับ นายบีมาหานายเอที่บ้าน ก็ยังสงนายบีตกใจนายเอตกใจบอกป้า ป้าล้อเล่นผม บีนั่งอยู่นี่ จะเป็นบีตายได้ไงเนี่ยบีนั่งเล่นคอมอยู่นี่ นะฮะ เขาบอกว่าไม่ใช่เนี่ยบีตายแล้วจริงๆเนี่ยจะโทรเรียกเอเนี่ย มาดูเนี่ยมาหาคือเขาเป็นเพื่อนรักกันมากครับสองนี้เป็นเพื่อนรักกันมากอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆคือแบบจะเรียกมาให้ดู เพื่อนครั้งสุดท้ายนะครับ ก็เพราะว่าโรงพยาบาลมันอยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ฮะนะขับรถไปนิดเดียวก็ถึงแล้วเขาก็ ไม่เชื่อตะโกนเรียกนายบีครับ ไอ้บีแม่มึงโทรมาแกล้งเนี่ย แล้วก็เสียงสุดท้ายของนายบีครับพูด พอนายเอสิ้นสุดการเสียงพูดปุ๊บนายบีบอกว่า เอ กูไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่มันพูดอย่างนี้ครับนายบีพูดอย่างนี้ด้วยเสียงน้ำเสียงแบบเศร้าเอ กูไปแล้วนะ ไว้มีโอกาสอ่ะเราเจอกันใหม่ นายเอวิ่งพรวดออกไปเลยฮะไม่วางโทรศัพท์โยนโทรศัพท์วิ่งออกไปเลย เห็นคอมที่เปิดไว้ กับประตูที่เปิดค้างไว้ครับ นายบีไม่อยู่แล้ว เดินออกไปนอกบ้านวิ่งออกไปข้างนอกไม่เจอครับหายไปเลย แล้วเขาก็กลับมานั่งที่บ้าน มาดูซิว่าคอมอ่ะเปิดไว้ เห็นว่า คือนายบีเดินเข้ามาเปิดคอมเปิดเลยนะคือเปิดคอมเลย เข้ามาเปิดคอมเข้ามานั่งเล่นนู่นนี่นั่นพอเขาเดินเข้ามาในบ้านจังหวะที่เขาวิ่งออกไปแล้วเขากลับเข้ามา ปลั๊กคอมไม่ได้เสียบครับแล้วก็ ไม่มีการที่เปิดคอมแม้แต่นิดเดียว คอมไม่ได้สตาร์ทเลยฮะ คอมยังไม่ได้กดสตาร์ท ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไร ที่มัน แปลกใหม่เหมือนเดิมทุกอย่าง เขาก็ตกใจเป็นไปได้ยังไง เขาก็เลย นั่งรถขับรถเขาขับรถไปที่โรงพยาบาลนะฮะก็ไป เจอ นายบีคนนี้ ตายจริงๆครับด้วยสาเหตุ เป็น เขาเป็นโรคหัวใจครับหัวใจช็อกหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ ก็ตายไป ก็เรื่องก็จบเพียงเท่านี้ฮะสำหรับใครที่ ไม่กลัวก็ไม่เป็นไรนะผมไม่มีสมาธิเลยจะเล่นจะเล่าพอยิงก็ต้องเงียบโอ้ปวดหัวจริง นะฮะก็มาต่อที่เรื่องที่2เลย นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ คนน่าจะเคยฟังหรือเปล่านะ พวกคุณน่าจะเคยได้ยินกันมานะฮะ แต่ว่าผมนี่ ชอบเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ ผมได้ยินเขาเล่ามา ว่ามี ผัวเมียอยู่คู่หนึ่งนะฮะ ผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ผัวเนี่ยทะเลาะกับเมียบ่อยมาก นะครับผัวนี่ทะเลาะกับเมียบ่อยมาก ก็วันหนึ่งฮะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเมียน้อยใจครับผม เมียน้อยใจที่ผัวเนี่ยชอบไปเที่ยวกลางคืนกินเหล้าเมาผู้หญิงนะฮะ ก็เลยประชดชีวิตครับด้วยการ กระโดดตึกตาย กระโดดนี่ เอาคุณเขาอยู่ตึกประมาณ8ชั้นนะเขาเล่ากันมาแล้วกัน อยู่ประมาณ8ชั้น ผมไม่รู้นะว่าชั้นไหนแล้วผมเดาเองแล้วกันบางอันที่ผมไม่รู้รายละเอียดผมก็จะแต่งขึ้นมาแล้วกันนะฮะ เขาอยู่ตึก8ชั้นนะฮะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ แห่งหนึ่ง อยู่ข้างบน ตรงระเบียงนะฮะก็ระเบียงนี่ยืนปุ๊บจะเท่า ตรงสะดือนะฮะเท่าสะดือเลยเอาไว้ ทำนู่นนี่นั่นนะฮะ น้อยใจครับ ทะเลาะกันปุ๊บ ออกจากบ้านผัวออกจากบ้านเมียยังอยู่ในบ้านฮะน้อยใจ กระโดดตึก เอาหัวมงโลก คุณคิดสภาพครับหัวมงโลก จากชั้น8ไม่รู้กี่เมตร ตึ้มลงโลก ตายสมองเละคาที่ ไม่มีชิ้นดีฮะ แล้ว พอหลายๆวันนะครับ ไปหาผัวนี่คนที่เป็นสามีนี่เจอ เมียตัวเอง มาหลอกครับ ให้ไปอยู่ด้วยให้ไปอยู่ด้วยให้ไปอยู่ด้วย ทำไงล่ะฮะทีนี้ทำอะไรไม่ถูก นะครับทำอะไรไม่ถูกไปหาหมอผีครับ ไปหาหมอผี หมอผีบอกเป็นไรมา ทำไมหน้าซีดมาเลย มีคนตามใช่ไหมนี่ยังไม่พูดอะไรเลยนะฮะคือหมอผีทักแล้ว เป็นไรมา มีคนมาตามเอาไปด้วยใช่ไหม บอก หมอรู้ได้ไงครับ บอกหมอดูจากอาการแล้วเนี่ยน่าจะใช่ เขาบอกว่าหมอก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ หมอก็บอกว่า มันเป็นยังไงล่ะ หมอถามนะว่ามันเป็นยังไงอาการ นะเขาก็บอกว่าเนี่ยครับเมียผมฆ่าตัวตาย แล้วมาตามผมไปอยู่ด้วย เขาก็เลยบอกว่า งั้น แก ไปนอนใต้เตียง เขามาตอนกลางคืนน่ะจะได้มองไม่เห็นเพราะเขามาชอบหลอกตอนกลางคืน อะชอบหลอกตอนนอนอะไรเงี้ยไปอยู่ด้วย แกไปนอนใต้เตียง แล้วเขาอ่ะ จะไม่เห็น เขาจะเลิกตาม คืนนั้น สามีคนนี้ครับก็ได้ไปนอนใต้เตียง และพอรุ่งเช้าเพื่อนเขามาตามเขาเห็นว่าเขานัดกันนะจะไป เที่ยวนะฮะเขานัดกัน จะไปเที่ยว ของสำหรับวันนี้นะฮะ ก็มาดูที่ห้องเอ๊ะมันนานเกินไปแล้ว กูรอมึงนานแล้วเนี่ย นะครับรอมึงนานแล้วเนี่ยไปดูที่ห้องเดินหาทั้งห้อง เดินข้างเตียงครับไปสะดุดอะไรสักอย่างเขาก็มองเป็นแขนของคนนะฮะ เป็นแขนคนนะครับ เขาก็ช่วยกันยกเตียงมองหน้ากันแล้วช่วยยกเตียง เป็นศพของนายคนนี้ซึ่งเป็นสามีนะฮะ นอนตายอยู่ ถามว่าตายด้วยสาเหตุอะไร เพื่อนเขาไม่ยอมฮะเพื่อนเขารักเขาเป็นเพื่อนรักกันมาก ไปหาหมอผีคนเดิม ถามว่า ทำไม ทำตามที่หมอสั่งแล้วเพื่อนผมยังตายอยู่ หมอก็บอกว่าแล้วตายด้วยสาเหตุอะไรล่ะแกไม่เล่าให้ละเอียด เขาเอาหัวหม่งโลกหมอช็อกเลยฮะ เพราะว่าหมอบอกว่าให้นอนใต้เตียง ซึ่งคนตายเอาหัวหม่งโลก ถ้าตอนที่เขามาเอาชีวิตผัวเขา มาด้วยอาการ เอามือยันพื้น เอาหัวลงพื้น ตีนชี้ฟ้าครับ เอาตีนชี้ฟ้านะฮะ เอาหัว เหมือนท่าเขาเรียกอะไรอ่ะ หกสูงนะฮะเข้าใจนะฮะหกสูง เอาตีนขึ้นฟ้า แล้วคุณคิดสภาพ เขา คือเขามาปกติหมอบอกว่าเขามาปกติ ผัวนอนใต้เตียงเอ้ยผัวนอนบนเตียงเขาไม่เห็นผัวเขา เขาไม่เห็นผัวเขาอยู่แล้ว เขาไม่เห็นผัวเขาแต่เขารู้ว่าผัวเขาอยู่บนนั้นแน่นอน เขาคงคิดว่าผัวเขาอยู่บนนั้นแน่นอนเขาเลยมาตามทุกวันทุกวันทุกวัน ถึงผัวเขาไม่อยู่บ้านเขาก็จะมาตามเพราะว่าเขาคงคิดว่าผัวอยู่บนนั้นซึ่งเขามองไม่เห็นแต่ว่าทีนี้ เสือกเลยเสือกมานอนใต้เตียงครับ มานอนใต้เตียง คราวนี้ทีนี้เมียก็เห็นแล้วสบายเลย บาดแผลที่เขาตายก็ โดนบีบคอครับ เป็นรอยมือจ้ำๆที่คอเลย ก็ เรื่องนี้ก็ฟังเขามานะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้ฮะ ก็ทำอะไรก็ อยู่นั่นแหละทำอะไรนึกนิดนึงนะฮะก่อนที่จะทะเลาะกันหรืออะไรกันนะครับคนที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นจริงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ มาโดยท่านั้นกูก็สยองเหมือนกันแหละ นะฮะกูคงไม่ อยู่ ให้มึงมาตามกูหรอกกูก็คงกลับบ้านแล้ว กลับบ้านหาแม่นะฮะเดี๋ยว เรื่องต่อไปเลยแล้วกัน เรื่องต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่บ้านเก่าผมนะฮะที่ ห้วยขวางนั่นเองห้วยขวาง ก็จะเป็นโรงเรียนมีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโรงเรียนสามตืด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 โรงเรียน สาม สามสักอย่างฮะอยู่แถวห้วยขวางนั่นเองนะจะไม่บอกชื่อแล้วกัน ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกกันด้วยนะฮะอยู่ที่ห้วยขวางโรงเรียนสาม ตืด นะครับเขา เลื่องลือกันแถวนี้เขาเลื่องลือกันมาก มีเด็กคนหนึ่ง นะครับได้ มาว่ายน้ำกับเพื่อน หลังเลิกเรียน แต่ก็ผมไม่รู้นะว่าผีของ คนนี้เขามายังไงมาจากไหนนะครับ ซึ่งแค่รู้ว่า เจอ อาจจะเป็นผีเก่าแก่ของทางโรงเรียนนะครับ ว่ายน้ำเสร็จ ตอนกลางคืน ประมาณ 6 โมงเย็นฮะเพราะว่าสระปิด 6 โมงเย็นนะฮะประมาณนั้น สระปิด 6 โมงเย็นเขาก็บอกเพื่อนว่าเอ้ย รออยู่ข้างล่างก่อนนะ กูขึ้นไปเอาของก่อน เป็นผู้ชายครับเป็นเด็กประมาณป.4 ป.5 ฮะเอ้ยป.3 ป.3 จำได้แล้วอยู่ป.3 ทับ อะไรนี่แหละคือห้องนี้เขาเฮี้ยนมาก ห้องสำหรับน้องคนเนี้ยน่าจะ 3/5 หรือ 3 ทับอะไรเนี่ยนะฮะคือห้องเนี้ยเป็นห้องที่เฮี้ยนเขาลือกันและไอ้นี่ไม่ได้นึกมันว่ายน้ำเสร็จมันลืมของ เขาเลยขึ้นไปเอานะฮะ ขึ้นไปเอา เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป ห้องมืด ไม่มีแสงสว่างมีแสงสว่างแบบปลายทางครับเพราะว่า มัน เป็นทางยาวนะครับทางยาวแล้วแสงก็จะเปิดอยู่ตรงมันหัวตรงมันหัวบันไดนะฮะหัวบันได เขาก็เปิดขึ้นไป เดินขึ้นไปไม่ใช่เปิดขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปพอไปถึงที่ห้อง เขาก็ เดินที่โต๊ะเขาอยู่ประมาณ กลางห้องนะฮะอยู่กลางห้อง เขาก็ก้มหัวเขาเนี่ยมองที่ลิ้นชัก เพื่อเก็บของนะเขาก็เก็บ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 แต่คุณคิดสภาพโต๊ะเนี่ยมันไม่ใหญ่มาก สายตาคนมันล้นอยู่มาออกมาอยู่แล้วนะครับเพราะโต๊ะที่โรงเรียนนี้มันไม่ค่อยใหญ่ผมเคยไปดูด้วยกับตาตัวเอง มอง สมัยก่อนนะฮะโต๊ะที่เป็นอย่างนั้นจริงๆมองปุ๊บ เขาเห็นขาคนครับ เห็นขาคนโผล่ ยืนอยู่ เป็นขาคนแก่ ใส่รองเท้าแตะนะฮะ ใส่แบบเก่าๆเลยรองเท้าเก่าๆเลยคนเก่าๆเลยอะนะเขาก็ตกใจ เงยหน้าขึ้นมา ไม่เห็นฮะ มองไม่เห็นแต่พอเขาก้มลงไปดูใต้โต๊ะเขาเห็นขา เขาเห็นขา เขาเห็นขาครับ เขาเงยขึ้นไม่เจอเขาลงไปเขาเห็นขาขายังอยู่นะแต่ว่าข้างบนน่ะไม่มีแล้วเขาก็มองข้างล่างมีขาข้างบนไม่มีตัว เห็นแต่ขา ทำไงครับเด็กป.3 วิ่งเลยครับ วิ่งเลย วิ่ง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  ตก กระไดครับ หัวฟาด ตายครับ ถามว่าทำไมถึง เด็กคนนี้เดินขึ้นไปคนเดียว แล้วทำไมถึง เล่าได้ กูไม่รู้นะฮะ แม่งแต่งเรื่อง นะครับแน่นอนเพราะว่า เด็กเหี้ยนี่เดินขึ้นไปคนเดียวนะครับ แล้ว ยังไงมึงเล่าได้ไงมึงเป็นกล้องวงจรปิดติดลูกตาหรือไงเรื่องนี้ผมนั่งเถียงมาตั้งแต่เด็กผมฟังมาตั้งแต่เด็กเรื่องนี้ มึงรู้ได้ไงว่าเด็กเหี้ยเนี่ยมันขึ้นไปเจอผีมันตกกระไดตายเพราะว่ามันขึ้นไปคนเดียวตอนมึงเล่า <laughs> กูก็ไม่รู้นะฮะก็เล่าไปเผื่อมันจะน่ากลัวขึ้นมาสักนิดนึง นะฮะอย่าไปเชื่ออะไรเยอะแยะ นะครับก็เดี๋ยวมา นึก เรื่องต่อไปกันเลยนะฮะว่า จะเป็นยังไง ก็ มีอยู่เรื่องนึงผมดูในทีวีมานะเรื่องนี้เมื่อก่อนประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับก็ถ้าใคร ดูทีวีเรื่องไอ้รายการ อะไรวะ นึกไม่ออกอ่ะ ที่มัน ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ คือเป็น วัดวัดหนึ่งแถวห้วยขวางอีกอยู่ดีฮะเป็นต้นตะเคียนพูดงี้คนคงรู้นะครับ เป็นต้นตะเคียนเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับอยู่ ตรงวัดนั้นคือจะตั้งเป็นท่อนใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ มีคนคนหนึ่งนะครับมาเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมา ได้มาทำการล่วงเกินคือการเก็บเหรียญที่ต้นตะเคียนไปนะฮะ คือต้นตะเคียนเนี่ยเขาจะมีเหรียญวางอยู่บน ต้น ต้นจะนอนอยู่นะฮะก็ วางเหรียญอยู่บนต้นนั้นนะฮะ เขาก็ได้ไปเก็บเหรียญ ไปเก็บมาเลยเก็บมาเลยกลับบ้านนะพอถึงกลับบ้านถึงเวลากลับบ้านของเขา นั่นแหละฮะถึงเวลากลับบ้านปุ๊บ เขากลับบ้าน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นก็คือ ไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่เก็บเหรียญมา มือโดนบังคับ ให้เอาเหรียญในยัดปาก เอาเหรียญในยัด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  แล้วก็เห็นเจ้าแม่ตะเคียน บอกว่า มึงเอาของกูคืนมา เอาของของกูคืนมาเขามีสติเขามองร้องไห้เหรียญคาปาก วันรุ่งขึ้น เขาสลบหรืออะไรสักอย่างเลยแหละฮะ วันรุ่งขึ้น เอาของไปคืน คนเต็มวัดเอาของไปคืน อยู่ดีๆคนที่อยู่ในวัดเขาเล่ากันหรือในทีวีเขาก็บอก อยู่ดีๆเจ๊คนนี้ครับได้เดินไปเอา มันจะมีชุดไทยชุดอะไรถวายอยู่นะฮะ ได้ไปเอาชุดไทยนั้น มาใส่ คนก็ตะโกนโวยๆเฮ้ยมึงทำอย่างนั้นไม่กลัวบาปเหรอวะไม่กลัวมาเอาชีวิตนู่นนี่นั่นแต่เขาไม่ไปห้ามเขาได้แต่พูดเพราะว่าของแบบนี้ มันขนาดคนแถวนั้นคนโบราณโบราณเขาก็รู้กันนะว่าอาจจะเป็น ผีเข้าเจ้าแม่ตะเคียนนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็เลยได้แค่พูดแบบว่าไอเด็กคนนี้อาจจะเล่น ฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่เล่นไปเอาชุดมาใส่นะครับแล้วก็ เอาเหรียญเนี่ยไปวางคืน แล้วก็ลำ อยู่ดีๆครับสาเหตุเขาไม่รู้อยู่ดีๆลำเฉยเลย อยู่ดีก็ลำนะฮะ พอลำเสร็จ สลบเลย สลบเลยนะฮะ ก็ เขาบอกว่า โดนเจ้าแม่ตะเคียน มาเอาคืนมาเอาตังคืนมาเอาของคืนนะฮะแล้วก็ไปรำแก้บน ครับก็บอกว่า อย่าไปเล่นกันนะเวลาเจอของพวกนี้ไม่รู้อย่าลบหลู่นะครับ ก็เรื่องนี้ก็สอนให้รู้นะครับเรื่องพวกนี้ก็สอนให้รู้ว่าเรื่องมันไม่อาจจะไม่เคยเห็น แต่ว่า มันอาจจะมีก็ได้อย่างถ้าผมบอกว่าพรุ่งนี้ คุณจะรู้ไหมว่าเนี่ยคุณจะไม่นอนเนี่ยคือตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะ คุณมองรอบตัวคุณเห็นหมด คุณรู้ไหมว่าพรุ่งนี้มันมีจริงหรือไม่มีจริง เรามองไม่เห็นพรุ่งนี้ครับเรามองไม่เห็นพรุ่งนี้แต่ว่าเรารู้ว่ามันมีจริง เพราะเรานอนเนี่ยพระอาทิตย์ตกพอพระอาทิตย์ขึ้นก็คือพรุ่งนี้แต่เราไม่เห็นไงว่าพรุ่งนี้มันคือยังไง ไงมันก็มีพรุ่งนี้ครับอย่างเรื่องพวกนี้เรามองไม่เห็นอาจจะมีจริงก็ได้ใครจะรู้จริงไหมฮะ ใครจะรู้ใช่ไหมฮะเรื่องพวกนี้มัน วัดกันไม่ได้นะ ก็ อันนี้ก็เป็นเอาเดี๋ยวเล่าอีกนึงเรื่องนึงสั้นๆไม่ใช่เรื่องผีอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจอกับตัวมาครับเป็นอยู่ที่แผงอยู่ที่ข้อศอกผมเลยเจอมากับตัวจริงๆฮะก็คือ ผมไปวัดกับแม่คือไปเที่ยวตามเขาตามอะไรแล้วคุณคิดดิเขามันไม่มีโรงพยาบาล แม่ผมอะบ่นหิวอยากกินมะม่วงใช่ไหมผมยังเด็กอยู่ อยากกินมะม่วงแล้วเดินไปเดินมาไปเจอม้าหินโต๊ะม้าหินนะฮะ ตั้งอยู่หน้าต้นไม้คือกลางต้นไม้ตั้งอยู่หน้าต้นไม้เลยอะ ต้นไม้นี้มีสาม มีแบบคือเป็นต้นเดียวแต่ว่าแยกออกมาเป็นสามง่ามใหญ่ๆ คือแบบแยกออกมาเป็นสามง่าม ผมก็เข้าไปหยิบ มะม่วงนั้นมะม่วงนี่วางอยู่กลางม้าหินอันเดียวข้างหลังเป็นต้นไม้สามง่าม ข้างหน้าเป็นม้าหินแล้วก็มะม่วงเนี่ยเขียวๆเปรี้ยวๆเนี่ยวางอยู่เลย กลางโต๊ะม้าหินเดินไปให้แม่วิ่งลงไปให้แม่ ตอนวิ่งเนี่ย ผมชูมะม่วงขึ้น เด็กนะฮะเด็ก วิ่งเนี่ยชูมะม่วงขึ้น ซึ่งม้าหินเนี่ยอยู่ข้างหลังต้นไม้ไม่ได้คือผมหันมันคืออยู่ข้างหน้าต้นไม้เลยแต่แม่ผมอยู่ข้างหลังต้นไม้วิ่งไปหยิบ แม่ ได้มะม่วงแล้วชูแล้ววิ่งขึ้นมาวิ่งกลับไป ระหว่างที่วิ่งครับสะดุดก้อนหิน แล้วใต้ต้นไม้นั้นมีแก้วมีอะไรบาด ข้อศอกข้างขวาหรือข้างซ้ายวะ ข้างขวานะฮะข้างขวาตรงข้อศอกนะครับ เศษแก้วเต็มเลือดไหลเต็มเย็บไป3เข็มเขาบอกว่าเนี่ย ไปหยิบของเขามาทำไม อันนี้เป็นใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะฮะรับชมนะว่ามันใช่ อย่างที่คุณคิดหรือเปล่าเพราะว่า เขาบอกว่าแม่บอกเนี่ยต้นไม้มี3ง่ามมึงก็โดน3เข็มไปหยิบของเขามาทำไม ครับเรื่องนี้ก็ ไม่รู้นะคิดเอาเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็แล้วแต่คุณจะคิดนะฮะ นรกสวรรค์ความดีความชั่วคิดเอาเองนะครับโตๆกันแล้ว วันนี้ก็คงลาไปแค่นี้ฮะมันนานแล้วก็สำหรับใครที่ชอบช่วงนี้หรือว่าถ้าไม่ชอบคือช่วงนี้เนี่ยไอ้ช่วงที่เล่นไปด้วยเล่าไปด้วยเนี่ย คือผมจะตั้งช่วงว่าเล่นไปด้วยเล่าไปด้วยนะฮะ ก็จะไม่ทำอีก ผมจะไม่มีทำรอบ2อีกแต่ว่าถ้าคนขอมา ถ้ามีคนขอจะทำ มีคนขอพี่ เอาเล่นช่วงเล่า เล่นด้วยเล่าเล่นไปด้วยเล่าไปด้วยมาอีกนะฮะ ก็จะทำให้ นะครับอันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย วันนี้ยังไม่ชินมือฮะเล่าไปด้วยเล่นไปด้วย ก็ จะไม่ทำอีก แต่ว่าถ้ามีคนขอก็จะทำให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าชอบกันรักกันนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไร คงไม่ทำช่วงนี้แล้ว ถ้าคนขอคงทำนะ ก็สำหรับวันนี้ เจอกันนะผม สวัสดีฮะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย